ครับหมายคลองต่อครับตอนนี้ ลมแรงๆไอ้หลามมีเสียงสีเขียวครับ สายเขียวเขารู้กันครับ มาแล้วครับ สับมาทีทีครับ มีตัวเป็นโตนี่ครับผม มาแล้วครับ สับทีทีครับสับทีทีสับทีที ไอ้คลองธรรมชาติครับ ครับกล้องลงหน่อยเมื่อกี้นี้ ลมมาแล้วครับ ต้องตีสวนลมครับตอนนี้ นี่ครับ ไปแบบ ลมมาเคาะแบบเสียศูนย์เลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ขอสักตัวหนึ่งครับออกคลิปมาแล้วไม่มีปลาไปไปไม่ได้ นั่นอะไรนะ ไม่ใช่ปลานั่นแหละลงจากบกขึ้นทางบกมา เฮียครับไปกันครับเฮียมาครับ เสียเลิกครับเฮียมาเสียเลิกครับ นี่ครับฟินฟอกไทยแลนด์ ไปครับผม ข้างหน้าดีกว่าครับ เฮียมาเสียเลิกครับผมวันนี้ ไป ไปครับ เฮียมาไปครับ ครับ ใหม่ๆครับผม เจอหมายไหมครับ แล้วไปแล้ว ไปแล้ว ตันโลไปครับตันโลไปครับตันโลไปครับ ไปครับ ทางทาง ทางครับ มันนอกคอกนาครับเราครับผมสายติ้งครับผม ไปแล้ว โอ้ยเจอของเจอของเจอของโอ้ยหมายหมาย อ่ะเฮ้ยเจอหมายในตำนานอีกแล้วนี่ครับ การดูปางแล้วครับนี่ครับจบเรื่องครับนี่ครับผม การดูปางผมนะครับคลิปถ่ายไหม ถ่ายครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ นี่ การดูหมายของผม ตีเหยื่อเบาครับ แล้วก็ เอ็ด action เหยื่อให้ดี เรียกมันไว้ มีตัวเป็นโดนครับอย่างนี้ อือหืออือหืออือหือต่อยทีครับ สายจะไม่มีตัวครับ ลมก็แรงครับวันนี้ <laughs> ไปครับ ไปต่อครับข้างหน้าครับ เห็นหมายแล้วแบบไม่มีตัวแน่ เราก็ไปครับโอ้โหเจ้า ไม่ไม่โดนแน่ว่านะ ไม่ติดโดน เอาให้ดีไม่ติดโดนแน่นอน น่าจะโดน นั่งตีเลย จอดจัด อืมน่ามีตัวเว้ย เอาแล้วหมายแรกอะ ยังไม่มีตัวหมายแรกอ่ะ ยังไงนี่ นี่ครับวิธีติดติดน้ำวิธีที่ดีสุดคือว่าเคาะเบาหล่นแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีตัวไหมตรงน้ำไหลช่องน้ำไหลครับ เช็คให้ดีครับ เฮ้ยมีคลื่นมีคลื่นโอ้มีคลื่นมีคลื่นเอาแล้วลุกเลยครับลุกแล้วครับ ผมลุกแล้ว เออ ผมลุกแล้ว ตามต่อทิ้งเออ พอดีเลยครับ พอดีเลยครับ นี่ครับช่องน้ำไหลครับระวังให้ดีครับ นี่นะครับหมายจุดเด็ด ยังครับยังไม่มีตัวครับ ใจเย็นครับ ไม่มีแล้วครับ เปลี่ยนจุดครับมันอาจจะอยู่แถวนี้ครับปลาช่อนเราก็ยังไม่รู้ครับ ต้องเช็คให้ดีครับ นี่ครับเคาะไปเลยครับเรียกไปเลยครับ มีตัวเป็นกัดครับอย่างนี้ จะได้จะได้จะได้ ใจเย็นครับใจเย็น ลอกลื่นจริงครับไดว่าสเปซครับผม เฮ้ยตูตีครับ แล้วก็เรียบร้อยครับติดไปแล้วครับ นี่ครับนี่หลุดแล้วสุดยอด ต้องใจเย็นๆครับอย่าไปดึงอย่าไปอะไรเดี๋ยวมันติด นี่ครับเคาะไปเรื่อยๆครับ ถ้ามีปลากัดเองครับ นี่ถือว่าหลายไม้นะครับ เราต้อง อดทนนะครับตกปลาช่อนโอ้ ดูครับ ไม่มีติดแล้วครับอย่างผม เนี่ยทางน้ำไหลเนี่ยอาจจะมีตัวครับเพราะปลามันจะมาหลอกกินปลาเล็กครับปลาช่อน ถ้ามีตัวนะ แต่นี่หลายไม้แล้วครับมันก็จะไม่มีปฏิกิริยาในการชาร์จเหยื่อของเราครับ เราก็ไล่ตีไปเรื่อยครับข้างๆครับไล่ตีหาช่องดีๆโดดๆ เคาะไปเรื่อยๆครับ ให้มันมี action เปรียบเสมือนเหมือนเขียด กำลังว่ายน้ำแต่ตอนนี้ไม่มีตัวนะครับ ไม่มีตัวครับ ต่อครับผมนี่เจอหมาอีกแล้ว ผมเจอหมาอีกแล้วครับ หน้าท่อเลยครับรู้จะมีตัวไหมหน้าท่อนี้ ผม test หลายท่อแล้วครับยังไม่มีตัวครับ จะมาฟุกท่อนี้หรือไม่ตีไปครับ ให้ถึงจุดที่ต้องการครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งคันให้ดีก่อน ให้เห็นเอาแล้วครับนี่แหละหน้าท่อ เรียบร้อยครับส่งสายแล้วครับ เรียบอุ้ย ขาด หู เอ้ย ขาดเลยครับ โห ไม้เดียวครับโหเอ้ย วัดแรงมาหน่อยครับโหจะได้ เฮีย โหเห็นเห็นไม่รู้เห็นไม่รู้ โอ้เมื่อกี้ขาดไปแล้วครับ ไปไปแล้วครับสาย พี อี หนึ่งครับหลุดเอ้ย จบเลยครับเพื่อน ไอ้หลามีเสียงผมสีเขียวด้วย ไม้เดียวครับบอกแล้วฮะท่อนี้มีตัวจริงๆครับ โอ้ มีคนตีไปแล้วครับคนที่ตามครับ โห ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนสีม่วงครับผูกไปเลยครับ อือหือช็อตเดียวครับ มันอยู่ในพุ่มนึงครับนั่นครับ โอ้ สายปีนลูกกันครับ ไม่ต่อสายสายหน้าครับไปหมดเลยครับผมเจอตัวเป็นโลครับตัวนี้น่าจะเป็นโล แกะขัดกันครับนี้เสี่ยนจัดครับ มาทุกหลักหมายครับมาเจอหมายนี้ครับที่เดียวเลยครับไม้เดียวครับโดดเลยครับ พี อี นี่ไม่ไหว พี อี หนึ่งครับต้องเปลี่ยนแล้วครับสุดยอดครับ พี อี หนึ่งเรา ก็เดินไปแล้ว อ่า ตัวน่าจะมีเป็นโลแล้วครับ วัดแรงไปหน่อยครับ กลัวหลุดครับกลัวไม่ได้ครับสับเลยครับ โอ้เสียดายครับตอนนี้ นี่เราใช้เวลาผูกแป๊บเดียวครับ พี อี หนึ่งเสียวมาก เอ็นดีป่ะ โอ้ย ไม้เดียวจริงๆครับผมไม่อยากสืบเลยครับ เอาใหม่ครับ โอ้ยน้ำตาจะไหลครับ น้ำตาผมจะไหลครับ น้ำตาจะไหล โอ้โหเกมกีฬาเป็นอย่างนี้นะครับ เอานะครับเอาใหม่นะครับ ไม้เดียวจริงครับตีไปตรงนั้นแหละครับไม้เดียว โอ้ยหลามไม่ได้เรื่องจริง กินไปแล้วช่อนหิวจัด ขอกินต่อเถอะ ไม่กินแล้วมั้งไม่กินแล้วมั้ง สายมันเล็กไปครับ พี อี หนึ่ง โอ้ย น้ำตาจะไหลครับผม น้ำตาอายจีไหล มีไหมมีไหม โอ้โหไม้เดียวจริงครับ ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ขาดไปเลยเยอะ พี อี สองที่ฝ่าครับผม ขออภัยความหยาบเลยครับหยาบคายนะครับ เสียดายครับ มีความเสียดายในตัว เสียดายจริงๆครับผม มันมันมันส่งสายแล้วนะครับผม ก็วัดเต็มที่แล้วนะครับ วัดแรงไปหน่อยครับ ผมไม่กลับไปแล้วครับต้องหาตัวใหม่แล้ว เสียดายเลยครับผม แม่งเสียดายจริงครับผม มันคงอร่อยให้หลามีเสียงคงอร่อยแหละครับ ไม่งั้นไม่กินไปทั้งตัวหรอกครับ กินไปเลยครับผม สุดยอดมาก อาจจะ ไปแล้ว เก็บไปแล้วครับโหยเสียดายมาก โคตรเสียดายเลยอะ ไม่อยากกลับบ้านเลยครับผมตีต่อครับ ย้ำไปเรื่อยครับเผื่อมันกัดครับ เอาแล้วครับ ยังไงครับ หลุดปิ้งดีครับนี่ใบขาดไปเลย หลุดดีกว่า น้ำตาที่ไหลอายบอกไม่ได้จะใจ โอ้น้ำตาอายไหล ไหลไม่เป็นท่า เป็นโล เป็นโล เป็นโลไม่บอกผมเลยหรือไง มาท่อจริงครับที่ผมบอกครับมีจริงๆครับหน้าท่อนี้ มาตั้งหลายแอ่งหลายอะไรครับมาเจอหมายนี้ครับ เหนื่อยมากครับ เหนื่อยมาก รับชมต่อไปครับ กินน้ำแดงยอมใจ พุงไส้เลย ไม่จะมีวะโอ้ เอ็ดมาอีกแล้ว นี่ครับจุดเมื่อกี้นี้ จุดเมื่อกี้นี้ ขายแม็กจริง เคาะสวนลมครับ โอ้ยเสียดาย เนี่ยโอ้โหน่าท้อเลยป่า พอครับ